นี่ได้ยินเสียงนกนะคะ ตาก็จะลุกวาวนิดนึง เดี๋ยวเรารีวิวให้ดูนะคะ อ่างเราขายแบบไหนบ้างนี่เต็มรถเลยค่ะ ของเพิ่งมาลงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ 12 นิ้วค่ะ ที่นอนแมวอ่างแมวมีให้เลือกหลายแบบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์เล็กค่ะ ลูกค้าใส่ สามารถให้กระต่ายนอนได้ แมวนอนได้หนู กบกระรอกนะคะ ได้หมดเลยค่ะ ใครที่ชื่นชอบก็ มาดูรีวิวของทางร้านก็ได้ค่ะ อยู่พิษณุโลกค่ะ ชื่อร้านตั้งใจรวย เปิดทุกวัน 8 โมงครึ่งจนถึง 2 ทุ่มครึ่งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหนูนะคะ หนูหรือว่าเม่นแคะนะคะ หรือว่าเม่นนะคะ เดี๋ยวจะมีฝาด้านบนให้นะคะ นี่น่าลายน่ารักมากๆ เป็นงานปั้นมือลูกค้าจ๋า ปั้นจากมือแล้วเข้าเตาเผาด้วยวิธีธรรมชาตินะคะ ปลอดภัยมากๆค่ะ วันนี้เราลงของกันไป ประมาณหนึ่งแล้วค่ะ ใครที่อยากจะมาเลือกเองก็เรียนเชิญมาที่ร้านตั้งใจรวยพิษณุโลกได้เลยค่ะ เรามีโอ่งแมวอ่างแมวถาดแมวที่นอนแมวหลากหลายแบบมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะใส่ฝาไปด้านบนนี้นะคะ ฝานี้ใส่อาหารได้หรือว่าใส่น้ำแข็งก็ได้ใส่น้ำก็ได้ค่ะทำให้มีความเย็นนะคะ มีหลายลายแล้วก็ มาเลือกแบบกันได้เลยน่ารักมากๆค่ะ ถาดใส่อาหารเล็กๆนะคะ ทางร้านก็มีจำหน่ายค่ะ ส้มลงไหมส้ม ไม่ลงนะคะ นู่นขายของอยู่นะคะ น่ารักมากๆค่ะ ใครที่หานะคะ อุปกรณ์เลี้ยงสัตว์ที่เป็นงานดินเผานะคะ แนะนำมาที่ร้านกุ้งได้เลยค่ะ โทร 0657894935 หรือว่าลูกค้าจะเปิดพิกัดใน Google Map มาก็ได้ค่ะ พิมพ์ว่าตั้งใจรวยพิษณุโลกค่ะ ลูกค้าก็จะ มาเจอร้านเราเลยนะคะ ร้านเรานะคะ ก็อยู่หน้าโรงเรียนพุทธชินราชค่ะ ด้านหลังเป็นโรงเรียนพุทธนะคะร้านนี้ร้านเราค่ะ ฝั่งนี้ค่ะจะเป็นวัดใหญ่นะคะ ลูกค้าเดินทางมาได้เลยสะดวกค่ะที่ทางร้านมีที่จอดรถนะคะ ร้านของเรามีสองฝั่งค่ะ มีฝั่งนี้นะคะ แล้วก็อีกฝั่งด้านตรงข้ามค่ะจำหน่ายออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากจะมาเลือกเองที่หน้าร้านก็เรียนเชิญเลยค่ะ ตามดูคลิปแล้วก็ขีดตามมาได้เลยค่ะ หากมีข้อสงสัยหาร้านไม่เจอนะคะ ลูกค้าโทรได้เลย 0657894935 ค่ะ เราขายออนไลน์ทั่วประเทศค่ะ เดี๋ยวส้มกำลังจะลงนะคะ ลงไหมอ่ะ ลงมารีวิวโอ่งนี่มา น้องหนัก 4 โลกว่านะคะยังเล่นตัวนะคะ ยังเพลินอยู่นะคะ ใครที่อยากได้อ่างแมวนะคะ เรามีหลายขนาดค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่างแมวแบบนี้นะคะ มี 10 นิ้ว 10 12 14 16 และ 18 ค่ะ ทุกขนาด ทุกขนาดขายดีหมดเลย <coughs> เดี๋ยวคลิปนี้กุ้งจะไปก่อนนะคะ เดี๋ยวลงของแล้วก็ได้รีวิวให้ลูกค้าได้ดูเรื่อยๆค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ติดตามช่องให้เราด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ